สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อี พี นี้จะเป็นการวิเคราะห์ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาค่ะ สักครู่นะ อ่า เห็นอยู่ใช่ไหมคะ โอเค ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับเป้าขายอะค่ะ ตลอดปี หกสี่อะค่ะ เอ่อ ในที่เนี้ยขอเล่าก่อนเนอะว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาค่ะ เราก็ รู้กันดีอยู่แล้วว่าด้วยเหตุผล หลักๆที่เราเจอคล้ายๆกันนะคะ ก็คือ ผลจากโควิดที่เป็นในระลอก สามสี่ และ แล้วไหนจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจภายในประเทศ แล้วก็ในเรื่องของ เหมือนกำลังซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยของโบเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปอิงตรงนั้นมากนัก เพราะว่าต้องเล่าก่อนว่ามันมีทั้ง ลูกค้าที่เป็นลูกค้า เอ่อที่เหมือนยึดโยงกับต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่ดูกำลังซื้อจากภายในประเทศอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เดี๋ยวโบขอ ขอเล่าในส่วนของเป้าขายก่อนนะคะ เป้าขายที่ได้รับอะค่ะ สองจุดหนึ่ง ล้านบาท ต่อเดือนนะคะ โดยภาพรวมอะค่ะ คิว หนึ่ง เนี่ย ทำได้เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ค่ะ คิว สอง กระเถิบขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดสี่ ค่ะ แล้วก็ คิว สาม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ค่ะ เอ่อ ถามว่า คิว สาม เนี่ย ที่ได้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของลักษณะ เป็น เป็น เป็นงานที่ spot lot มาหลายๆรายการ แล้วก็ลูกค้าหลายๆรายการเริ่มเหมือนแบบขยับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ต่อไปก็คือจะเป็นการวิเคราะห์ตัวเองนะคะ ของโบเนี่ยมันจะมีทั้งในเรื่องของเกินเป้ากับตกเป้า พูดถึงเรื่องเกินเป้าก่อนแล้วกันค่ะ เกินเป้าเนี่ยคือโบอาจจะมีลูกค้าหลักๆอยู่ด้วยกันสามเจ้า ที่เป็นรายหลักอะนะคะ วันที่เกินเป้าเนี่ยสามเจ้าเนี้ยเขาใช้บริการเข้ามา ไล่เลี่ยกันเลย มันก็เลยมียอดที่ดูสูงขึ้นมา โดยที่เราเนี่ยโฟกัสแล้วก็ให้ความสำคัญกับลูกค้าโดยเราให้ความสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องกับลูกค้าค่ะ เอ่อไม่เห็นลูกค้าเป็นของตายในลักษณะนี้คือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นงานที่ใช้เป็นประจำอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็พยายามเซิร์ฟทุกอย่างให้ ให้มันอยู่ในดีลที่เราเคยตกลงกับเขาหรือสิ่งที่เขาเคยได้รับมาก่อนหน้าที่เขาจะแบบให้งานมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามให้ความสำคัญกับเขาตรงนั้น ส่วนในเรื่องของตกเป้าอะค่ะ ที่มาวิเคราะห์ได้ก็คือจะมีลักษณะของคือโบอาจจะยังไม่มีลูกค้าใหม่ ที่เป็นที่เป็นลูกค้าเจ้าใหญ่ ซะทีเดียวจะมีก็เป็นแบบ spot lot หรือว่าลูกค้าที่เป็น inactive ใช้บริการนานๆหายไปแล้วก็กลับมาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คืองานหลักๆที่ดูแลค่ะ มันยังไม่ใช่งาน reprint นั่นหมายความว่าเราก็จะต้องเริ่ม develop ใหม่ในทุกๆครั้ง อย่างงานกระเช้าอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนแบบเปลี่ยน die cut อ่ะเริ่มใหม่ หรือว่างานลูกค้าที่เป็นเจ้าน้ำหอมอย่างเงี้ยค่ะเอ่อแก้ไข die cut เปลี่ยนแบบอ่ะทุกอย่างก็คือประมาณนี้ค่ะ เริ่มใหม่ สิ่งที่วิเคราะห์ว่าอยากจะทำต่อไปมันอาจจะยังดูไม่เป็นแผนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังกำลังหาทิศทางของตัวเองอยู่ว่าจะทำยังไง แต่คิดได้อย่างหนึ่งว่า จากเนี้ยทุกอย่างถ้าเราเริ่มจัดวาง วางแผนลูกค้าวางแผนการทำงานของเราอะค่ะ อย่างแรกที่ต้องมีเลยคือกำลังใจ ถ้ากำลังใจเราดี หรือเรามีทัศนคติที่ดี มีมีมีพลังมุ่งมั่นที่อยากทำอะค่ะ บวกกับเราทำงานอย่างมีวินัยทำอย่างไม่เอ่อไม่ย่อท้อไม่ได้คิดว่าเข้าไปหาลูกค้าแล้วจะต้องได้เลย พยายามทำอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสิ่งสุดท้ายเลยก็คือต้องลงมือทำในทันทีอย่าอย่ารอจังหวะมากจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่คิดว่าเอ่อจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยไปได้ถึงจุดมุ่งหมายได้ อาจจะไม่ได้ทันทีแต่ก็เอ่อมันมันต้องไม่ช้าไปกว่านี้ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ยังไงขอ feedback หน่อยนะคะ มีความเห็นยังไงบ้างเผื่อมีใครบอกว่าควรพัฒนายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้เอาไปลองปรับใช้ดูค่ะ ขออนุญาตเริ่มจากพี่สมชายนะคะ
แป๊บหนึ่งซีโอพียังไม่ได้บอกเลย
ครับขอบคุณ
ซี โอ พี อ่ะได้จาก ซี โอ พี
อ๋อ COP อยากจะบอกว่า COP ที่ได้ก็คือ เอ่อ ต้องบอกว่าแต่ก่อนนะคะสไลด์อะค่ะ ไม่เคยทำเลย พอได้มาเห็นจากทุกคนก็เลยมีมุมมองมาว่า เออจริงๆเราก็ค่อยๆทำได้ อย่าเพิ่งไปคาดหวังว่ามันจะต้องทำแล้วดีเลย ก็เนี่ยทำแล้วก็ค่อยๆ step ขึ้นไปทีละนิดทีละนิด มันก็เลยออกมาเป็นอย่างทุกวันเนี้ยว่าไม่ได้คาดหวังว่ามันต้องดีเลิศแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็เหมือนเหมือนเดิมค่ะ ก็คือได้มิตรภาพค่ะ ได้เพื่อนๆ ได้มุมมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ป๊อก ค่ะ พี่สมชายขอ
ครับ
คอมเมนต์หน่อยนะคะ
ครับขอบคุณครับโบ ก็คือ ที่ ที่โบมา อ่าแชร์ข้อมูลอันนี้ครับก็คือที่ชอบอันหนึ่งก็คือที่โบในแง่ของการใส่ใจลูกค้าไม่มองลูกค้าเป็นของตายเออคือคือชอบชอบอันนี้แล้วก็การทำอย่างต่อเนื่องการทำอย่างต่อเนื่องอันนี้สำคัญก็คือว่า ถ้าเราเรามุ่งมั่นเราตั้งใจทำ อ่าลงมือทำก็วันหนึ่งก็ต้องสำเร็จถ้ามีเป้าหมายที่ชัดเจนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พี่สมชาย พี่บีคะ
อ่า พูดได้ดีมากครับ ก็วันนี้ไม่มีของขวัญอะไรจะให้ครับ แต่บอกว่าดีแล้วกันครับ
ขอบคุณค่ะ พี่บี ค่ะ พี่ป๊อก
ครับขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ ก็อย่างที่เมื่อวานเราได้มีการคุยกันเรื่อง จากที่ของของโบเนี่ยคือว่าไม่มีลูกค้าที่เป็นเจ้าใหญ่และมี repeat ทำให้ต้องเหนื่อย spot lot ก็ต้องไปเสริมตรงนี้ตัวส่วนตัวเองก็พยายามเสริมตรงนี้เหมือนกันเพราะว่าในการได้งานที่เป็น repeat เนี่ยเราจะเหนื่อยแค่รอบแรก แล้วก็ระยะยาวก็จะได้งานตลอด แล้วก็ ส่วน spot lot ถ้าเป็น job ใหญ่ก็เลือกเลือกเลือกเข้าที่เป็น job ใหญ่เพราะว่ามันจะได้มูลค่าครับ ส่วนเรื่อง COP ก็เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยพัฒนาไปพร้อมกันแหละครับทั้งในแง่การสื่อสารการทำสไลด์การออนไลน์พวกนี้ครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พี่ป๊อก พี่ต้นคะ
ขอบคุณพี่โบมากครับที่มาแชร์ในส่วนของตัวเองนะครับผมสิ่งที่เห็นในการนำเสนอของพี่โบเนี่ยครับผม ที่ผมจับประเด็นแล้วคาดว่าจะเอาไปใช้ได้ผมชอบคำว่า spot lot ครับผม ถ้ามันมีโอกาสเล่นไม่ว่าจะเป็น volume เล็ก volume ใหญ่ทำในบ้านหรือว่า trading เนี่ยผมผมผมคิดว่าจะเอาตรงนี้ไปต่อยอดสำหรับคำแนะนำของพี่โบ เรื่องที่สองที่ผมเห็นและมีโอกาสที่ผม อาจจะเข้าไปขอเสนอลูกค้าเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับกระเช้าครับผมในการออกแบบหรือว่าโครงสร้างของพี่โบที่มีอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะขอปรึกษานอกรอบครับผมและเรื่องที่สามที่ที่ชอบก็คือเรื่องกำลังใจด้วยครับมันจะ engage กับ ซี เอ พี ครับผมทำด้วยใจนะครับผม จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหมขอบคุณครับผม
ขอบคุณเพลงเพราะๆค่ะ น้องออฟ
เจอเพลงเพราะๆเข้าไปไปยังไงต่อดี
ยังไงต่อดี
<laughs> ลืมไปเลย วันนี้ขอบคุณพี่โบที่มาแชร์เรื่องราวดีๆที่ผ่านมาให้ฟังเนาะ สิ่งแรกที่ประทับใจคือ การอ่าดูแลลูกค้าเก่า ไม่ใช่เห็นเขาเป็นของตายที่แบบเขาจะซื้อ ถ้ามีคนอื่นเข้ามาเสนอเขาพร้อมที่จะจากเราไปทันที ถ้ามีสิ่งที่ดีกว่าเนาะ วันนี้เราต้องดูแลเขาให้ดี แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งอะค่ะ เป็นกำลังใจให้ว่า เอ้ย วันนี้ อือหือ เราพัฒนาได้ แล้วเราจะพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณค่ะพี่เวล
อ่าไม่ร้องเพลงเหรอ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวซ้ำพี่ต้น <laughs>
ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆ feedback ทุกๆของขวัญเลยค่ะ ก็ยังไงวันนี้จบเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ